ตอนนี้อยู่กับช่อง
ไว้
VoiceVa
วางแฟมิลี่
Family
ดีค่ะ
สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่วง VoiceVa เข้าครัวครับ
วันนี้เราจะมาทำโอริโอโฮมเมดค่ะ ส่วนผสมก็จะมีเนย นมข้นธัญพืช แล้วก็เม็ดทานตะวันค่ะ
ส่วนผสมที่ขาดไม่ได้โอริโอครับ
กินไว้กับเอวาล้างมือแล้วนะคะ
มาแกะโอริโอกันครับ แกะออกครับ แล้วก็เอาช้อนมาขูดขูดครีมโอริโอออกครับ
เหนียวมาก ตอนนี้ไม่ไหวแล้วค่ะมันเหนียว
เสร็จแล้วครับของพี่วอย
พี่วอยอย่างเท่
จุ๊บ โอ้ย โอ้ยพี่ไว้หมดแล้วให้พี่ไว้ช่วยไหมคะ โอเค
ตอนนี้กำลังอ้วนค่ะ
อันนี้ก็
วิธีการแกะง่ายๆเลยนะคะ แค่กดลงไปแล้วก็หมุนเลยนะคะ นี่แล้วมันก็จะออกเลยนะคะ เห็นไหมคะ พี่ไว้สู้สู้พี่ไว้สู้สู้พี่ไว้สู้สู้ขอให้ไว้แกะให้ได้นะเด้
เราจะเอาโอริโอนะครับ มาใส่ถุงนี้ แล้วเราก็จะเอาอันนี้ทุบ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 ให้มันเป็นผงผงเล็กๆนะครับ
มาทุบ
มาทำกันเลย ทุบ เสร็จแล้ว แล้วเราก็ ปิดถุงซิปให้แน่น เราก็จะมาทุบครับ
พี่ไว้สู้สู้ ดูหน่อยนะได้ไหมได้ไหมได้ไหม ใช่ไหมพี่วอย มันน่าจะละเอียดแล้วว่ะพี่วอยน้องว่ามันจะละเอียดแล้วนะ ก็จะละเอียดแล้ว เอามาให้น้องทุบบ้างสิช่วยทุบตัวนี้
ต่อไปออกละเอียดแล้วนี่ไง ละเอียดมาก
แตก
ระวังถุงระเบิดด้วยนะ
อุ้ยหกไป น้องเอวาปิดไม่ค่อย พี่ไว้กับน้องเอวาก็บดเสร็จเรียบร้อยเราจะเอามาใส่ในโถนี้เลยนะคะ ช่วย เลย
ยังไม่ได้แกะเลย แกะเหรอ
แล้ว
โอเค
เทลงไปเลยวิว
อึ๊บ นี่พวกเราก็บดละเอียดกันแล้วนะครับ
เป็นผงแล้วนะคะ
เป็นผงแล้ว แล้วก็ใส่เนยนะครับ
ดูสิ ใส่เนย
ลง
วันนี้ต้องเละเทะนะคะ
อ่ะต่อไป
ใส่นมข้น ไปหยิบนมข้นมาเลย
เอวาใส่นมข้นเลยค่ะ
หมดเลยเหรอคะ
ใช่
ปิ้ว
เทลงไปเลยว้าว
สองแก้ว เทเลย เทแบบน้องนะด้วย เหนียว หนูอยากคอยขยับ
เอาแล้วก็เอามือขยำเลย
คลุกเลยค่ะ
คลุกเลย
ต้อง
ไว้ล้างมือแล้วใช่ไหม
ล้างแล้ว
น้องเราก็ล้างเลยช่วยต้องลุยเลย ว้าว
แล้ว
คนเหมือนเหนียวเหมือนกันนะเนี่ยเหมือนเล่นสลามเลย
อยากเล่นสลาม เร็วๆน้องอยากปั้นแล้ว น้องเอวาอยากปั้น น้องเอวาอยากปั้นแล้วค่ะ
อยากปั้นแล้วน้องมาจะปั้นเป็นรูปอะไรคะ
รูปนายยิ้ม
ของพี่ไว้ก็เป็นรูปเม่น
เม่นอยากนะคะเม่นว่านเม่นแม่แววตอนนี้นะคะเราก็ผสมกันเสร็จเรียบร้อยแต่ตอนนี้น้องเอวาอยากชิมนะคะขอชิมก่อนนะ อร่อยมาก
ไหนคุณแม่ขอดูหน่อยสิผสมแล้วหน้าตาเป็นยังไง
ได้อร่อย
มันคล้ายๆช็อกโกแลต
ใช่ใช่เหมือนช็อกโกแลตเลยเนี่ย
เหมือนแบบนูเทลล่า
เป็นสีดำๆโอ้มันอร่อยใช่ไหมคะน้อง
Very good
หลังจากนั้นเรามาปั้นกันเลยค่ะ
ปั้นกันเลย
ตามจินตนาการของเด็กๆเลยนะคะ
เราก็ได้รูปสัตว์ของพวกเราที่ต้องการแล้วนะคะ
จะแต่งเป็นรูปอะไรคะ
หมีค่ะ
เป็นรูปอะไรนะคะ
หมีค่ะ
แล้วพี่ไว้ล่ะคะ
เม่นครับ
เม่น
เรามาแต่งกันค่ะ
คอนเฟกกับธัญพืช
คอนเฟก ดวงตา แล้วก็ว่าทำดวงตา ก็ทำไม่ให้ของ อุ้ย ของเอวาตลกหน่อย
พี่ไว้ก็ตลกหน่อยนะอันนี้จมูกหรือเปล่า
ปากเบี้ยว ปากเบี้ยวไปหน่อยไม่เป็นไรนะคะ
จมูก <laughs> จมูกได้ไหม
ของน้องเอวานะคะตกแต่งหน้าหมีเสร็จแล้วเราก็จะมาตกแต่งจานกันนะคะ พูด พอ รูปอะไรอะคะ เม่น เม่นทานตะวันนะคะ ขอกินคอนเฟกก็ได้กัน
เสร็จแล้วนะครับโอริโอโฮมเมดของพวกเรา
น้องๆอย่าลืมทำทานกันด้วยนะคะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้อินไว้กับเอวาทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ
กด subscribe น้องเอวาขอตัวไปกินก่อนนะคะน้องเอวาขอกินก่อนนะ อร่อยมากเลยค่ะ ทำน้ำ
อื อร่อยมากเลยครับ
ไว้ว่าฟามารี
VoiceVa Family